ไม่มีพูดเมื่อวาน
สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม มาติดตามรับชมกันต่อครับ ตอนนี้ย้ายมาลงแล้วครับ แล้วก็ ขุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับทีมงานสจริตลำ ดูเหมือนว่าฝนจะมาอีกแล้วครับ มืดครึ้มมาเลยครับ เปิดหัวกันที่ ฮีโน่เมกา ของทางด้านผู้ใหญ่อิดครับ สำหรับหกล้อ ก็มีกันอยู่ห้าคัน รถแบ็คโคโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ มาร์คที เป็นการขุดลอกหน้าดินครับ ตรงนี้ยังแดดจัดอยู่ แต่ตรงนู้นสิครับดูครับมันมาแล้วครับ รอดไม่รอดครับ พิกัดของบ่อดินครับ อยู่ที่ ติดติดกับ สระน้ำ หนองตะเฮง ที่กำลังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ ของพี่น้องชาวตำบลเพียรามครับ ในเขตของตำบลเพียราม นี่ผู้ใหญ่อิดมาเอง ตำบลเพียรามนี่ น่าจะอำเภอจอมพระครับ จังหวัดสุรินทร์ แต่ว่าข้าม เอาดินเนี่ย ข้ามไปเทฝั่งโน้นครับ ฝั่งของบ้านยางครับ บ้านยางตำบลลำดวน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ บ่อดินนั้นอยู่ฝั่งของสุรินทร์ ที่เทอยู่ฝั่งของบุรีรัมย์ และนี่ก็คือ ฮีโน่เมกาสีเหลืองสุดหล่อ ของทางด้านเสียนิก มาไปคันที่สองครับเสียนิก แล้วก็จะมี เสียนุ มีเสียมอสเจ้ายอดอัศวิน แล้วก็ มีตูมตาม นะครับ ห้าคัน สำหรับฤดูกาลปีหกห้าก่อนหน้านี้ก็จะมีเสียกุ้งแต่ว่าเสียกุ้งนั้นย้าย สำนักแล้ว ย้ายสำนักจากสจดิตลำไปอยู่กับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะทีมงานนายฮ้อย ถ้าจะไม่ผิดนะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย หน้าดินสวยๆครับ คนขับไมโครผู้บ่าวตั้ม โสดลูกสอง ลมเริ่มมาแล้วครับ ลมเริ่มมาแล้ว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จะถึงขั้นสุดท้ายหรือเปล่า ฝนจะเทลงมาก่อน ไปแล้วครับ ไปแล้ว คันที่สอง รอรถหกล้อครับ มานู่นแล้วครับ เจ้ายอดอัศวิน คนขับเสี่ยมอสสุดหล่อ โอ้เสี่ยมอสนี่ รถเปียกมาเลยครับ เข้าใจว่าที่เทน่าจะฝนตก หรือเปล่า รู้แต่ว่า เปียกมาเลยครับ มีเม็ดน้ำเกาะอยู่ที่กระจก มาเป็นคันที่สามครับ คันที่สี่คันที่ห้ายังไม่มา ก็น่าจะเป็นเสียนุกับตูมตามครับ ใครจะมาก่อนเท่านั้นเอง บ่อดินวิ่งสะดวกสบายครับ วิ่งสะดวกสบาย โอ้ คำรามมาแล้วเสียงฟ้าคำรามมาแล้วครับ และเสียนุก็มานู่นแล้วครับ เสียนุ พระเอกดังประจำช่องตี๋เล็กสายมันแล้วครับ เสียนุคนนี้ นี่ก็สะเก็ดน้ำเกาะมาด้วยครับ โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้ว จะรอดไม่รอด ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ รอดไม่รอด สายฝนลงมาแล้วครับ สายฝนลงมาแล้ว ปล่อยตัว ปล่อยตัวครับ โอ้ ฝนมาแล้วเอาเอาวิ่งแล้วครับ ไปแล้ว ไปเก็บเต็นท์แล้วเอาเอาทันไหม ทันไหม ไปแล้วเสียมอด ฝนตกครับ โอ้โอ้เอาผ้าห่มผ้าห่มไปก่อนแล้วครับผ้าห่มขึ้นรถแล้วครับ เหลือเต็นท์เหลือเต็นท์ อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยเอาเสียมอสเสียมอสเหมือนกันเอา วิ่งหอบผ้าขนหนูขึ้นรถไปแล้ว โอ้โห เต็นท์ครับเต็นท์เต็นท์ ทันไหมครับทันไหมครับ เปียกหมดแล้วครับเอา เก็บเต็นท์แล้วครับเก็บเต็นท์แล้วครับ อ้าว ซาลงแล้วฝนซาลงแล้ว เก็บเต็นท์อยู่ คนขับแมคโครเก็บเต็นท์เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถให้ เดี๋ยวตักดินให้ก่อน
ครึ่งตัวห้าบาท แบบนี้สิบบาทเขาเรียกไก่อะไร
เฮ้ยเสียงอะไรเอ่ย
ไก่หมุนมักน้ำผึ้ง ตัวสิบบาทครึ่งตัวห้าบาท แถมข้าวหวานแถมข้าวหวาน
ได้เวลาตี๋เล็กเล่นแล้วครับ มา ได้เวลาตี๋เล็กเล่นแมคโครแล้ว กล้องก็จะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตักดินให้เสียโน่ก่อน นานแล้วไม่ได้จับ กระชับพื้นที่สักหน่อย ไม่ได้ขับรถแมคโครนานแล้วครับ เดี๋ยวจะลืมวิชา โอ้เสียงประตู ประตูหลวมครับ จะล่อฝาข้างเสียโน่แล้ว ข้างนอกนี่ฝนโปรยปลายครับ มีสายฝนโปรยปลายลงมาเรื่อยๆ บรรยากาศดีๆครับ ปล่อยตัวเสียนุ ไป คันสุดท้ายครับเป็นคิวของตูมตามครับ ตูมตาม เพิ่งจะสละโสดไป เมื่อวันที่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ สำหรับเจ้าตูมตาม ยินดีด้วยครับ ใช้ชีวิตคู่ ด้วยเหตุและผล พาครอบครัวเจริญก้าวหน้า โอ้คุณอยู่ใกล้ต้นไม้เลย ผู้บ่าวตั้มเก็บของอยู่ครับ เก็บของยังไม่เสร็จ โอ้ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ ข้างนอกฝนนี่มาต่อเนื่องครับ ระบบที่ผมขับอยู่นี่ก็จะเป็นระบบ สวิง หน้าหลัง นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่คนเขาก็จะขับสวิง ซ้ายขวากัน ปล่อยตัวตูมตามไป ย้ายข้างคนบ้างละ โอ้นู่นครับ คนขับแมคโครอยู่นู่น อ้าวคนขับแมคโครหายไปไหนแล้ว ฮะ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาเปิดประตูให้ด้วยครับ นี่ระบบ ระบบเปิดประตู เป็นไงครับเปียกไหมครับ <laughs> ขึ้นไปแล้ว ก็ยังมีสายฝนโปรยปลายลงมาตลอดเวลาครับ โปรยปลายลงมาเรื่อยๆ นี่ผู้ใหญ่อิดมาแล้ว แบบนี้อากาศดีเลยครับ เย็นสบายไม่ร้อน แอร์นี่หนาวเลยล่ะครับ เอายี่สิบนาทีแล้ว ลากันไปก่อนครับ กินน้ำกินท่าก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ